สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะท่านผู้ชมก็มาพบกับช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชม วันนี้ค่ะ น้องน้ำเดินทางมาที่บ้านเพียมาศนะคะท่านผู้ชมผุ่นไปไปอยู่ทางผุ่นเนาะค่ะ บ้านเพียมาศนะคะท่านผู้ชมศาลนี่นี่อยู่ข้างทางค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่ถนนดำเลยนะคะท่านผู้ชมนี่มีสองศาลด้วยนี่ อะไรเนี่ย อันนี้พ่อใหญ่โอ อันนี้คือเพิ่นชื่อว่าโอบ่ค่ะ เขาเอิ้นศาลพ่อใหญ่โอบ่ค่ะ หรือจั่งใดนะคะ แล้วก็มีศาลนี่ค่ะ อันนี้คือมาตามคำเรียกร้องของหนุ่มอาร์มนะคะ เออ ตามคำเรียกร้อง คำบอกเล่า บอกเล่าของหนุ่มอาร์มเนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมเดินมาแล้วก็อ่าน้องนาวก็บ่รู้ประวัติพ่อปานใดอ่ะบอกง่ายๆเนาะค่ะ ก็คือ มาเห็นยายเพิ่นเสียหญ้าอยู่นี่ท่านผู้ชม ยายสวัสดีค่ะ
จ้า
สวัสดีค่ะ คุณยาย
อ่ามีเสียงดีจ้า
อ่ะ ค่ะ สวัสดีโอ้แต่
โอ้ยฮ้อน
โอ้โอ้ขนาดบ่บ่แดดปานใดเนาะยายเนาะ
หนูก็บ่เข้าไปห่มบ่ลูก
ค่ะ เอาหนูก็เห็นยายเสียหญ้าอยู่นี่เนาะ
บ่
อันก็เลยอัน
ก็ย้านฮ้อนน่ะดอกว่า
ย่างมาถามเนาะค่ะ
จ้า
ยายยายยายอยู่บ้านนี่บ่ค่ะ อันนี้บ้านหยังก็ค่ะ
จ้า มันเพียมาจ้ะ
บ้านเพียมาศ
จ้าหนูมาแต่ไสจ้ะ
หนูมาแต่ปุ่นสุวรรณค่ะ
มาแต่สุวรรณหนูบ่เคยผ่านทางนี้บ่ล่ะ
หนูเคยผ่านนี่แหละหนูเคยผ่านแล้วหนูก็เห็นศาลนี่หนูก็คิดว่าอยู่อ้าศาลนี่เป็นแบบเป็นศาลอีหยังคือมีสองศาลอัน
อ๋อ
ตั้งข้างกันจั่งซี้ไหมค่ะ
อันศาลอันศาลอันแรกนั่นคือศาลปู่ตาตั้งแต่ใดล่ะเนาะเกิดมาก็เห็นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็นับถือมาเป็นเจ้าบ้านเจ้าเมืองปกปักรักษาลูกหลานในหมู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
อ๋อศาลนั่นอิหยังก็พ่อ
ปู่โอ
ปู่โอ
จ้าปู่โอปู่กำนันเพิ่นก็
เนาะค่ะบัดทีนี้ ว่างหั้นหนูย่างมาเห็นคือจั่งขอนไม้แล้วก็มีรูปมีรูปปั้นผู้หญิง
อ๋ออันนี้เพิ่นเป็นแม่แม่นกยูงแม่ยูงจ้ะคืออั่นแต่กี้เพิ่นเป็นต้นไม้แม่นบ่จ้ะ
อ๋อเป็นเป็นต้นไม้ต้นยูงโอ้
เป็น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 นกยูงเป็นเป็นต้นยูงอะจ้ะ
อ๋อเป็นต้นยูงบ่ค่ะ
จ้ะทีนี้เพิ่นก็โค่นลงมาเนาะ
เออยายนั่งดีดีโลด <laughs> ค่ะ
<laughs> อั่นพอดีเพิ่นโค่นลงมาก็หลายปีแล้วล่ะ
ค่ะ
อั่นพอดีเพิ่นก็เลย อั่น อยากมาอยู่
อืม
เพิ่นอยากมาอยู่นี่ก็เลยบอกว่าแต่กี้เพิ่นก็อยู่นี่แต่เพิ่นอยู่ทางพู้นนะ
ค่ะ
เพิ่นยังเป็นต้นไม้อยู่นั่นจ้ะ ก็คล้ายคล้ายกับว่านางนี่ล่ะเนาะ
โอ้
พวกนาง นางไม้นางอันนี้เพิ่นเออเพิ่นก็เป็นเออ
นางไม้นางนี่เนาะค่ะ
เพิ่นอยู่นำต้นไม้นะจ้ะ
โอ้ เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดศาลให้บ่ค่ะ
บัดพอดีเพิ่นอยู่นำเพิ่นอยู่ในต้นยูงก็เลยเอิ้นเพิ่นแม่ยูง
แม่ยูง
จ้า
อืม แต่แสดงว่าต้น แต่กี้ต้นยูงต้นนั้นนี่ต้นใหญ่บ่ค่ะ ต้นแบบ หรือว่ามันเป็นป่า
ก็
ป่าต้นยูงบ่ค่ะหรือจั่งใด
บ่บ่จ้ะ มัน มันก็นี่ล่ะป่าจั่งซี้ล่ะจ้ะแต่เพิ่นมีอยู่ต้นเดียวนี่ล่ะจ้ะที่ปนอยู่
อืม อ๋อ ค่ะ
บัดทีนี้เพิ่นก็เลยได้โค่นลง โค่นลงเพิ่นก็เลยเอาไปไว้วัด
อืม
เอาไปวัดเพิ่นก็
โอ้เอาไปไว้วัด
อยากมาอยู่นี่ก็เลยมาปลูกหอปลูกโรงให้เพิ่นอยู่
โอ้ เพิ่นอยากมาอยู่นี่
จ้า
โอ
เพิ่นบ่อยากอยู่วัด
้ เพิ่นบ่อยากอยู่วัดก็เลยได้มาเฮ็ดศาลข้างข้าง
จ้าก็เลยมาตั้งศาลตั้งเพิ่นเอิ้นหอเอิ้นโรงเนาะทางนี้เนาะ
อ๋อ
เออ
หอโรง
เออ เพิ่นเอิ้นหอโรงทางนี้เพิ่นแบบมันเป็นบ้านเจ้าพ่อนะหนู
หือ
เป็นบ้านเจ้าพ่อ
บ้านเจ้าพ่อ
จ้า มันเป็นบ้านบ่แม่นเจ้าพ่อนักเลงเดะ เป็นว่าเจ้าพ่อ
อ้อ
เจ้าพ่อเพิ่นมาจากนู้นมาจากเวียงจันทน์พู้นเนาะเพิ่นมาจากทางเวียงจันทน์ทางจำปาสักทางพู้นนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ เพิ่นก็สิมาจากทางพู้นล่ะ เพิ่นก็สิ
บัด บัดทีนี้ อั่น มี มีชาวบ้านมาขอโชคขอลาภอยู่นี่บ่ค่ะ
ก็มีอยู่ยามเพิ่นมาไหว้มาอันนี้เพิ่นนี่นะยามเพิ่นมาไหว้
มาแก้บน มาบน มาหยังจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
จ้าพวกบนก็มี พวกแก้บนก็มีพวกเพิ่น
อืม
เอ่อ เคารพนับถือเพิ่นก็มากราบมาไหว้จั่งซี้นะหนู
ค่ะ
จั่งฤดูปีใหม่สงกรานต์
อ๋อ
หรือบางคนเพิ่นก็บ่ บ่ บ่ฤดูเพิ่นก็มาไหว้ คือเพิ่นได้ขอ
อื
ให้ลูกให้หลานไปนั่นไปนี่นะ
ม
อยากได้นั่นได้นี่ก็มาขอให้ช่วย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าบางคนเพิ่นได้เพิ่นก็มาไหว้ บางคนบ่ได้เพิ่นก็ไหว้อยู่คือ คือกันได้ก็ไหว้บ่ได้ก็ไหว้จั่งซี้นะ
อืม เพราะว่าก็เป็นศาลปู่ตา
คือนับถือ
ศาลปู่ตา ปู่ตาบ้านปู่ตาเมืองอยู่นี่ล่ะเนาะค่ะ
เออผู้ตาบ้านตาเมืองตั้งบ้านตั้งเมืองเพิ่นก็เกิด
อืม
พาเกิดมาอยู่นี่เนาะ พา ก็ตั้งแต่บรรพบุรุษเพิ่นล่ะหนู
ค่ะ ศาลปู่โอ
จ้า แต่กี้
กับ
แต่กี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่ดีจั่งซี้ดอกเพิ่นก็อยู่แบบ
อืม
แบบโบราณเนาะ
ค่ะคือคือศาลสมัยแต่กี้นั่นล่ะแม่นบ่ค่ะ
คนโบราณแต่กี้ จ้าคือ อือ แบบธรรมดาห้องเดียวคือคนโบราณมันก็
อืม ค่ะ
ก็บ่มีเงินบ่มี
อืม
อันเนาะมันก็เฮ็ดบ่ได้
แม่นค่ะ แม่น
จ้า บัดพอมาลูกหลานเกิดใหม่ใหญ่รุ่นรุ่นหลังเพิ่นก็มาสร้างหอสร้างโรงให้ได้อยู่ดีจั่งซี้ล่ะหนู
ค่ะ
แต่ก็
อัน อันนี้เพิ่น
<coughs>
เพิ่นชื่อว่าหยังเกาะ หนูลืม อั่น อั่น เอิ้น เอิ้นว่าอิหยังเกาะที่เพิ่นเป็นรูปผู้หญิง
อั่น อ๋อ อั่นแม่ยูง
แม่ยูง ศาลแม่ยูง
จ้า ศาลแม่ยูง
ศาลแม่ ต้นพะยูงนี่บ่
จ้า ต้นพะยูงทางนี้ล่ะจ้า
ค่ะ ศาล อั่นแม่ยูงเนาะค่ะกับ
เออ จ้าศาลแม่ยูงกับศาลปู่โอ
ศาลปู่โอเนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่บ้านเพียมาศ
จ้า จ้า บ้านเพียมา
อ่ะยายชื่อว่าอิหยังคะนี่
<laughs> ชื่อแม่ประนอมจ้า
แม่ แม่ประนอม ยาย ยายอายุ อายุเท่าใดแล้วนี่ค่ะ
เจ็ดสิบห้าจ้า
เจ็ดสิบห้า
จ้า
ท่านผู้ชม เจ็ดสิบห้ายังมาเสียหญ้าได้เสยพู้นนะเนาะค่ะเพิ่น
<laughs>
โอ้ แสดงว่ายายเลี้ยงงัวแม่นบ่ค่ะ
โอ๊ย อั่นตาเพิ่น เพิ่นได้เงินหมื่นว่างหั้นเพิ่นก็อยากเลี้ยงแม่หนูเพิ่นก็เลยไปเอามายากเจ้าของว่าบ่ให้เลี้ยงเพิ่นก็อยากมายากยายสิขายไปอยู่นี่มันยากมันบ่
โอ้ เนาะ มันยากเนาะค่ะ
บ่มี
มันต้องหา
มียากหาให้เพิ่นกินจ้ะ
แม่นหาหาให้กินหาหญ้าหาเฟียงให้กิน
จ้ะต้องหาให้เพิ่นกินจ้ะ
อยู่เรือนคือกันนั่นล่ะค่ะสิไปไสก็ยากแต่นำ
เพิ่น เพิ่น อืมเพิ่นกินนำเรามันก็ต้องมาเป็นยากแล้วเนาะสิว่าจั่งใดล่ะเจ้าของอยาก
งัว เนาะค่ะบัดนี้บ่ได้กินน้อยจ้อยเนาะยายเนาะ
บ่แหล้วแต่เป็นงัวน้อยอยู่หนูหั้นบ่แม่นงัวใหญ่นะ
อืม เนาะค่ะท่านผู้ชมก็อ้าวขอให้ยายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะ
จ้ะ จ้า <laughs> อาสมพรย้อนกลับมาหนูเด้
<laughs> ค่ะ สาธุค่ะขอบคุณ
อคือกันให้หนูสุขภาพแข็งแรงเดินทางก็ตลอดปลอดภัยเด้อหนูเด้อ
ค่ะ
การการงานก็ให้หนูเจริญรุ่งเรืองเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญความสุขมีแต่ความ
สาธุสาธุ
ให้มั่งมีศรีสุขเด้อหนูเด้อ
ค่ะ สาธุ ขอบคุณ
จ้าสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ยายหลายๆค่ะ ค่ะ นะคะท่านผู้ชมก็สัมภาษณ์ยายเพิ่นนั่งเสียหญ้าอยู่หั้นแล้วแล้วน้องน้ำก็สิมาพาท่านผู้ชม เอฟ ซี เตรียมของไปกราบไหว้ศาลแม่ยูงนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่าคือศาลปู่โอเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเตรียมของกราบไหว้ด้วยกันนะคะ ถอดเกิบก่อนท่านผู้ชม อันไหนก็ค่ะ ฮะ ค่ะ มันบอกว่าให้กราบขออนุญาตก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวน้องน้ำขึ้นมาก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ น้องน้ำขอกราบบอกกล่าวเพิ่นก่อนเนาะค่ะ สาธุ นี่ลูกหลานสิมาถ่ายคลิปถ่ายทำคลิป ขอโชคขอลาภแม่ยูงแม่พะยูงไปฝาก เอฟ ซี ทางช่องน้องน้ำ เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลทางต่างประเทศพุ่นละให้แม่ยูงอย่าตื่นอย่าถ่วง ให้โปรดภายเมตตาลูกหลานนำแหน่เด้อสาธุขออนุญาตบาดคำเด้ออ่ะนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปตั้งกล้องดีๆก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมไป สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมอันน้องน้ำขออนุญาตนั่งอยู่นี่เนาะค่ะ แต่ว่าก็สิธูปอิหยังก็สิเพิ่นให้ไปจุดหม่องพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าน้องน้ำขอนั่งอยู่ล่างเนาะค่ะเอาดอกเอาดอกพุดซะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมกะ หนุ่มอาร์มเพิ่นบอกว่าให้ น้องน้ำขันมาทางนี้นี่ อันน้องน้ำเห็นเห็นบ้านเพียมาดบ่เออเห็นศาลบ่ก็เลยบอกว่าเห็นอยู่นั่นล่ะลองมาลองขันผ่านมาทางนี้ลองมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอลาภนำนำเพิ่นเมืองอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ พอดีมา ธุระทางนี้ค่ะท่านผู้ชมก็เลย แวะถ่ายคลิป ไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านนำเนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เนาะค่ะก็สิมาขอ เลขธูปกับสิเขย่าเซียมซี นะคะท่านผู้ชม ขอจุดเลขธูปแล้วก็ อู้เขย่าเซียมซีนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะท่านผู้ชมนะ มาเทือแรกเลยค่ะท่านผู้ชม หมองนี้คือน้องน้ำมาเทือแรกมาครั้งแรกนะคะ มาครั้งแรก ก็สิ ไหว้อยู่นี่ก่อนจั่งสิเอาขึ้นไปให้เพิ่นเนาะค่ะ เพราะว่ามีคนเอาอ้อยมามาให้เพิ่นเด้อค่ะนี่ คนเอาอ้อยมาถวาย เพิ่น ธูปข้อยก็เหี่ย ก็เลยอั่นหยิบมาใส่นี่นำอีกหมู่หนึ่งก็เอาไว้รถพู้นล่ะค่ะ ไปนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาบอกกล่าวกับ อ่า แม่ยุ่งก่อนเนาะค่ะ แม่ แม่พยุงเนาะค่ะ ศาลแม่พยุง ศาลแม่พยุงเนาะค่ะ ศาลแม่ แม่ยุ่งบ่เพิ่น เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะท่านผู้ชมมา บอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุ สาธุ สาธุเด้อ อ่า ศาลแม่ยุ่งมื้อนี้ลูกหลานน้องน้ำ Channel ก็ได้เดินทางมาพุ่นละ มาแต่ทางสุวรรณพุ่นละแม่เนาะค่ะ ก็สิได้มาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเนาะค่ะ ก็ซื้อน้ำแดงซื้อน้ำซื้อนมพร้อมด้วยดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้เจ้าแม่เนาะค่ะ เพื่อที่สิมาขอเลขธูปมื้อนี้ขอเลขธูปกับสิเขย่าเซียมซีเด้อแม่เด้อ ให้แม่โปรดผายเมตตาลูกหลาน ให้ เอฟ ซี ทางบ้านเพิ่นได้โชคได้ลาภกับแม่ ลูกหลานหัวตะมาเทื่อแรกก็ให้แตกเขาเลขเขาสามโตตรงๆปังๆโหลดเด้อแม่เด้อ เที่ยวหน้าสิได้ซื้อของมาเซ่นไหว้อย่างดีเลยแม่เนาะค่ะ ก็ขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ขอให้แม่เมตตาสงสาร ให้เลขบ่เลขถูกกับเลขเซียมซี่ให้แตกเข่าสามโตตรงๆปังๆเฮงๆเด้อสาธุ สาธุ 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 อ่ะนะคะท่านผู้ชม แล้วแล้วก็สิเอาขึ้นไปให้เพิ่นข้างเทิงเนาะค่ะ ขออนุญาตบาดคำเด้อนะคะเพิ่นนี่ดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะ คือเอาปากนี้ว่าท่านผู้ชมปากยากมันอืมเดี๋ยวนะคะ สาธุ เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะท่านผู้ชม ในระหว่างที่รอเลขธูปเนาะค่ะ น้องน้ำสิเขย่าเซียมซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ จะเขย่าเซียมซีนะคะท่านผู้ชม คือเก่าล่ะค่ะ ขอแค่สองอย่างนะคะอ่ะเขย่าเซียมซีแล้วเด้อแม่แม่ยุ่งมักตัวใดตัวใดสิออกท่านผู้ชม เสียงอะไร เสียงดังบักแห้งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมสาธุให้แม่หยิบออกมาเลยเด้อแม่เด้อโอ้เด่นใส่กับขวางท่านผู้ชม ไม้แรกนะคะท่านผู้ชมหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองนะคะ เซียมซีไม้แรกนะคะ หมายเลขสองสาธุไม้ที่สองหมายเลขห้าค่ะสองห้านะคะท่านผู้ชมสองห้าแม่สุดท้ายเด้อแม่เด้ออืมออกมาแล้ว เออไม้สุดท้ายนะคะท่านผู้ชมไม้ที่สามไม้เลขสองค่ะท่านผู้ชมสองห้าสองนะคะท่านผู้ชมสองห้าสองเลขเซียมซี่สาธุท่านผู้ชมเมื่อกี้ตอนที่สิเขย่าเซียมซี่แม่นบ่ค่ะเสียงอีหยังบ่รู้ทั้งๆที่บ่มีลมจนยายเลาหันฝ่าวยายเลาฝ่าวหัวคันมาเมิงเนาะค่ะท่านผู้ชมขนลุกค่ะขนาดมาตอนกลางวันนะคะกลางวันแสกๆนะคะวันนี้ขนาดมาตอนกลางวันนะคะท่านผู้ชม เหลือแต่เลขธูปละค่ะท่านผู้ชมที่ไหม้บ่ทันเบิดเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเสียงอีหยังทางพู้นเสียงคือคนย่าง เดี๋ยว เสียงอะไร บ่มี ท่านผู้ชมไม่มีบ่มีบ่มีอีหยังแต่น้องน้ำอะได้ยินสองรอบแล้วรอบที่สองน้องน้ำก็เลยย่างไปเบิ่ง เสียงคือคนย่างอยู่ทางหลังศาลเนาะค่ะ เสียงเหมือนมีคนเดินอยู่หลังศาล เลขธูปไหม้บ่ทันเบิดค่ะท่านผู้ชม ศาลนี่นี่อยู่บ้านเพียมาศทางสิไปศิลาลาดอยู่ศิลาลาดเอ้ย ทางสิไปอันศิลาลาดปะนะทางสิไปราศี ราศีสไลด์ไหมค่ะท่านผู้ชมบอกผิด ทางสิไปราศีสไลด์นะคะท่านผู้ชม ก็เลยอัน พอดีว่ามื้อนี้ได้มาทางนี้ก็เลยเตรียมของเพื่อที่สิมาศาลนี่โดยเฉพาะนะคะท่านผู้ชมบ่แม่นว่าผ่านมาเรามาเห็นมาถ่ายเด้ เห็นหลายเทื่อแล้วนะคะท่านผู้ชม เห็นแบบขันมาทางราศีนี่ คือแบบต้องผ่านนี่ไหมคะท่านผู้ชมแล้วก็น้องน้ำก็สิเห็นตลอดนะคะแล้วงวดนี้บ่รู้ คือคือได้มาธุระทางนี้แล้วก็มา หา อ่าแม่ยุ่งเพิ่นเนาะค่ะกับ ปู ปูโอนะคะเป็นศาล อ่าศาลปูตาเนาะค่ะ นะคะเป็นหอโห้งบ่เนาะค่ะหอโห้งปูตา บ้านเพียมาศเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขธูปยังไหม้ไม่หมดเลยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมแต่ว่าเจ้าแม่เพิ่นใส่สุดงามเนาะ สีเหลืองทองอลามสวยค่ะท่านผู้ชม คือจังเพิ่นแนมน้องน้ำเนี่ย คือว่านางตรงกับทางเพิ่นหันหน้ามาพอดีเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลยคือจัง แนมไปจั่งซี้คือแบบคือจังเพิ่นแนม เนาะค่ะ แต่ว่าก็บอกบอกกล่าวเพิ่นไปแล้ว บอกกล่าวไปแล้วบอกกล่าว เสียงอิหยังดอกท่านผู้ชมอยู่ทางนั้นอีหลี กอกแกกกอกแกกอยู่ อืม แต่ข้างหลังอ่ะเป็นป่า มาไปซ่อมเมื่อเป็นป่าเนาะค่ะท่านผู้ชมทางหลังสิเป็นป่า นี่ห้อยห้อยคนเอาอ้อยมาถวายแม่ยูงเนาะค่ะ มีอ้อยสามก็เอิ้นว่าอิหยังอ่ะสามอันสามสามต้นบ่หรืออิหยังสามท่อนเนาะค่ะอ่ะท่านผู้ชมเลขธูปเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกหนึ่งตัวนะคะ ยังไม่ไม่หมดนะคะท่านผู้ชมเว้าตังโดนข่อยไปเปิดไมค์เจ้าของบ่นี่เนาะค่ะลางเทื่อเว้าไปตังโดนไมค์บ่ได้เปิดได้ไปพากย์เสียงเอานะคะท่านผู้ชมหลง ความหลงความลืมบ่ปานี่ผู้ใดนะคะ วันนี้ก็มาคนเดียวนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาผู้เดียว มาผู้เดียวนะคะมื้อนี้กะอ่ะบ่แม่นว่าเว้ามากเว้าดูเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขธูปไหม้บ่ทันเบิดนะคะ เลขธูปไหม้ยังไม่หมดกะขอขันขันขันเวลาอ่าอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมช่องน้องน้ำ Channel นะคะท่านผู้ชมแล้วก็ทีมงานทุกๆช่องทุกๆอ่าทีมงานเดียวกันนี่แหละค่ะบ่ว่าสิเป็นมาวิน Channel ป้าต๋อยคนมีเส้นบ่าวแพ็ก Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม และพ่อทองแหล่คนเดิมแน่งๆๆนะคะท่านผู้ชม ผู้กองผู้กองของหมวดน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นเอิ้นว่าเพิ่นเอิ้นน้องน้ำว่าหมวดน้ำให้เอิ้นเพิ่นว่าผู้กองเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะเพิ่นเป็นผู้กองนะคะกับพ่อทองแหล่อันนั้นนี่ไปนำนี่ฮาตลอดบ่มีเครียดนะคะท่านผู้ชมมีแต่ความตลกขบขันเนาะค่ะบ่มีเครียดนี่แหละค่ะทีมงานก็ประมาณนี้ล่ะค่ะไปขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี แต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะค่ะไปกลางคืนแหน่ไปกลางเว็นแหน่ก็แล้วแต่ว่าสิอ่าไปหม้องใดอิหยังจั่งใดเนาะค่ะบางบางครั้งนะคะ เอฟ ซี ก็อยากให้ไปตอนกลางคืนนะคะ เอฟ ซี จะแบบโทรมาแชทมาเนาะค่ะว่าให้ไปตอนกลางคืนศาลตรงนั้นตรงนี้ให้ไปตอนกลางคืนให้หน่อยไปตามต่อให้หน่อยไปขอโค้งสุดท้ายให้หน่อยจั่งซี้คือทางทีมงานเนาะค่ะคันไปได้ก็สิพากันไปให้เนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมคะเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะสิไหม้เบิดแล้วเดี๋ยวเอากล้องนะคะท่านผู้ชมไปส่องเลขธูปด้วยกันนะคะแล้วก็จะลาอ่าศาลแม่ยูงกลับนะคะท่านผู้ชมนะไปค่ะไปนะคะท่านผู้ชมไปดูเลขธูปด้วยกันเนาะค่ะท่านผู้ชมไปเมืองเลขธูปนำกันค่ะแต่ว่านี่ท่านผู้ชมทางหลังนี่เป็นป่านะคะเป็นป่าข้างๆก็เป็นป่า อันนี้ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อเจ้าแม่เด้อลูกหลานสิมาส่องเลขธูปให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำกันอ้าท่านผู้ชม เจ้าแม่เพิ่นผู้งามคักค่ะ แล้วก็ใส่ชุดนี่เข้ากับเพิ่นเลยนะคะท่านผู้ชมสีเหลืองทองอร่ามเนาะค่ะท่านผู้ชมอ่ะนี่นะคะก็สิมีต้นยูงบ่ค่ะนี่เนาะค่ะก็น่าสิแม่นเพราะว่ายายเพิ่นบอกว่าศาลแม่ยูงเนาะค่ะที่ว่าตะกี้เป็นต้นยูงนะคะท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมคะเลขธูปไหม้หมดแล้วนะคะ เลขธูปไหม้หมดแล้วเห็นเป็นเอ้าท่านผู้ชมสองแปดแปดบอกค่ะ แต่ที่แรกน้องน้ำเห็นเป็นเลขหกสองเอาใช่ละสองแปดแปดหรือว่าสองแปดหกนะคะท่านผู้ชมกับเลขธูปเนาะค่ะกับศาลแม่ยูงบ้านเพียมาดเนาะค่ะท่านผู้ชมสองแปดหกหรือว่าสองแปดแปดนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อค่ะเด้ออ่ะตามนั้นนะคะท่านผู้ชมสองแปดหกหรือว่าสองแปดแปดนะคะนี่แหละค่ะศาลแม่ยุ่งบ้านเพียมาดตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงกอกๆแกกๆอยู่ทางหลังศาลอยู่คือเก่านะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยวน้องน้ำขออนุญาตดับเทียนขออนุญาตดับเทียนให้เด้อเจ้าแม่เด้อย่านไหมดับเทียนเนาะค่ะเพราะว่าย่านย่านไหมนะคะนี่นะคะท่านผู้ชมเจ้าแม่เพิ่นคงสิให้โชคให้ลาภแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวนั่นอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมได้ยินเสียงอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกราบลาเพิ่นก่อนเนาะค่ะท่านผู้ชมสาธุหลานขออนุญาตกราบลาเด้อเจ้าแม่ยุ่งให้โชคให้ลาภ เอฟ ซี เด้อให้โชคให้ลาภลูกหลานมาขอเลขธูปขอเลขเซียมซีมื้อนี้เด้อเจ้าแม่เด้อให้เลขเข้าสามตัวปังๆสาธุอ่ะ เรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม ดับเทียนดับไฟเพิ่นแล้วเนาะค่ะ เสียงขอก็ได้ยินเสียงทางนี้ ไม่รู้ว่าเสียงอะไร บ่เป็นหยังหรอกค่ะ คงสิบ่มีอีหยัง นะคะท่านผู้ชม ไม่มีอะไรหรอก ก็ตามนั้น นะคะท่านผู้ชม น้องน้ำก็สิได้กลับ แต่ว่า เบิ่งก่อนว่ามีพศสร้างบ่ บ่มี เห็นแต่ว่าแบบ ผู้ใดมาถวาย สร้างอิหยังซื่อๆเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่มีพศสร้าง เป็นหลังศาลนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ตามนั้นนะคะท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องน้องน้ำ Channel นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ พบเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชม กะ ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะโชคดีเฮงๆปังๆเนาะค่ะของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนาะค่ะท่านผู้ชม โชคดีกันทุกๆท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ